น้องพลทหารเหยียบกับระเบิดขาขาดได้รับทุนบำเหน็จจากพลทหารเป็นสิบเอกนะครับ และได้รับเงินบำเหน็จเยียวยาอีกกว่า หนึ่งล้านบาท ข่าวล่าสุดของวันนี้นะครับ วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับ เป็นการปฏิบัติภารกิจนะครับ เพื่อปกป้องอธิปไตยในการออกลาดตระเวนนะครับ และได้เหยียบกับระเบิดนะครับ ที่เนิน สี่แปดหนึ่ง นะครับ เมื่อวานนะครับ และจะได้รับการตูนบำเหน็จนะครับ เลื่อนขั้นเป็นสิบเอก หลังจากรักษาตัวเรียบร้อยนะครับ ได้รับเงินก้อนนะครับ จากหน่วยงานและองค์กร และส่วนต่างๆนะครับ ได้รับโดยประมาณ หนึ่งล้านสี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท โดยประมาณนะครับ จากเหตุการณ์ที่ได้สูญเสียจากการรบนะครับ แม่ทัพภาคที่สองนะครับ ก็ได้ไปเยี่ยมด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็ได้ให้กำลังใจกับน้อง ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องๆที่อยู่ในพื้นที่ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย